ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็วันนี้ก็มาเก็บยางพารากับลูกชาย ตัวน้อยก็มา เจ้าเราไปเก็บแต่ห้วยประสานนี่พอบ่
ฮะ
อยู่พุ้นอีบ่ จะไปเก็บอีกรอบนึงบ่
เออ ห้วยปลากั้ง
เออ ห้วยปลากั้ง ห้วยปลากั้ง
เราไปอยู่เก็บซอยป้าบ่นะ
เออ คอยอยู่ผู้มือนำ
อ๋อ รถคันเดิมบ่
คันเลิกก็ได้ คันแดงก็ได้ เดี๋ยวเก็บต่อ
หลายเลยยางมันเนี่ย
เออ ยางเพิ่นหลายเลย ค่อยสิว่าสามพุ่นละ เดี๋ยวค่อยกลับหนูน่ะ เก็บยางก่อน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็มาขายยางพารานะคะ ขายยางพาราที่กกอกจ้ะ ได้ไม่หลายแล้ว เดี๋ยวจะปิดหน้ายางแล้ว ใกล้เวลาปิดหน้ายางแล้ว ก็ยางก็ประมาณ 10 กว่าตันนี่แหละ 13 ตัน รวมๆ แล้ว 12 13 ตัน เพราะว่ายางก็ลดลง แต่ก่อนยางจะออกเยอะ อันนี้เขาเรียกว่ายางสวย นี่ เกรดเอเลยแหละนี่ ถ้าได้อย่างเงี้ย แดงจ้วยอยู่
แม่นบ่ คือบ่เห็นตันรับ
นี่ ราคายางวันนี้นะคะ ก็ยางก็ลงเนาะ ลดลง ปกติจะอยู่ที่ 36 37 นะ วันนี้เหลือ 33 บาท 20 สตางค์นะคะ ก็โอเคอยู่ ถ้าอยู่ที่ราวๆ นี้นะคะ